ส่งใจไก่ล่าแชมป์ยุโรป แฮร์รี เคน เปิดใจถึงสเปอร์สต้นสังกัดเก่าหลังซิวแชมป์แรกกับบาเยิร์น แฮร์รี เคนปลื้มคว้าแชมป์แรกในชีวิตนักเตะ พร้อมหวังเห็นอดีตต้นสังกัดอย่างสเปอร์สชูถ้วยยูโรปาลีกปลายเดือนนี้ วันที่ 11 พฤษภาคม 68 แฮร์รี เคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษของบาเยิร์นมิวนิกส่งข้อความถึงแฟนบอลท็อตแนมฮอสเปอร์หวังให้อดีตต้นสังกัดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในนัดชิงชนะเลิศที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เมืองบิลเบาวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ หลังจากย้ายจากสเปอร์สมาร่วมทีมเสือใต้เมื่อปี 2023 ด้วยค่าตัว 104 ล้านปอนด์ล่าสุด เคนเพิ่งปลดล็อกคว้าแชมป์แรกในชีวิตนักเตะด้วยการยิงประตูเบิกรองในเกมที่บาเยิร์นเอาชนะบอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค 2-0 และผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จ เจ้าตัวเผยว่าแม้จะจากลอนดอนเหนือมาแล้ว แต่หัวใจยังคงผูกพันกับทีมเก่า และอยากเห็นแฟนบอลไก่เดือยทองได้เฮบ้าง พวกเขาผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากมาไม่มีใครปฏิเสธได้ เคน กล่าว แต่การเข้าชิงยูโรปาลีกได้นั้นเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะผ่านทีมแกร่งๆมาได้ ดังนั้นผมขอยกเครดิตให้เต็มๆ ผมจะนั่งดูและเอาใจช่วยให้พวกเขาชนะมันอาจเป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมของแฟนสเปอร์ส เพราะหลายคนก็ส่งข้อความมายินดีกับผม และผมคิดว่าทุกคนคงดีใจไม่แพ้กันถ้าเห็นสเปอร์สคว้าแชมป์ ปัจจุบันเคนยิงไปแล้ว 81 ประตูจาก 90 เกม ให้บาเยิร์น และเจ้าตัวยอมรับว่าการคว้าแชมป์ครั้งนี้คือการปลดล็อกความกดดันที่แบกมาทั้งชีวิตการค้าแข้ง